พาไปกินเมนูชาไทยออกใหม่ของสเวนเซ่นรอบนี้มีทั้งหมด แปด เมนูเลยค่ะ เป็นรส signature ชาไทย ที่รสชาติชาเข้มข้น หอมชาแล้วก็หวานกำลังดี ราคาเมนูเริ่มต้นเพียง เก้าสิบเก้า บาทเองนะคะ ซึ่งวันนี้แพรจัดมาลองเกือบทุกเมนูเลยค่ะ ถ้วยแรกนะคะ แพรสั่งเป็น signature ชาไทยซันเดย์โบถ้วยละหนึ่งร้อยหกสิบเก้า ในถ้วยนะคะจะได้ไอศครีม สอง รสชาติ รสแรกนะคะเป็นรสชาไทย signature ตอนทานนะคะจะได้ความเข้มข้นหอมชาค่ะ กินคู่กับขนมปังกรอบแล้วก็คัสตาร์ดพุดดิ้งคือเข้ากันเลยนะคะ ส่วนอีกลูกนะคะเป็น signature ชาไทยกาแฟ ตัวนี้จะมีกลิ่นหอมกาแฟและมีคุกกี้โอริโอแทรกข้างใน กินคู่กับวิปครีมชาไทยคือละมุนสุดๆ ถัดมานะคะเป็น signature ชาไทยคากิโกริพรีเมียมเซตชุดละสามร้อยยี่สิบเก้า ตัวนี้นะคะเกล็ดน้ำแข็งเขาจะเป็นรสชาไทยแล้วก็ใส่ท็อปปิ้งมาแน่นมากค่ะ มีทั้งคัสตาร์ดพุดดิ้งขนมปังกรอบ แล้วก็บุก brown sugar เจลลี่หอมๆ และในเซตนะคะยังมีไอศครีม signature ชาไทยมาให้อีกตั้งหนึ่งลูกนะคะ มาพร้อมกับท็อปปิ้งแน่นถ้วยเลยค่ะ ส่วนตัวนะคะแพรชอบเกล็ดน้ำแข็งรสชาไทยมากเลยค่ะ เป็นครั้งแรกที่ทำแต่ถือว่าทำออกมาได้ดีเลยนะคะ และจานต่อมานะคะ อันนี้แพรก็ชอบมากเป็น signature ชาไทยลาวาโทตี้ซันเดย์หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาท ตัวขนมปัง toast นะคะอบมาแบบกรอบฉ่ำเนย กินคู่กับซอสชาไทยเข้มข้น ไอศครีม signature ชาไทย แล้วก็วิปครีมชาไทยคือเข้ากันเลยค่ะ เมนูต่อมานะคะ ว้าวมากเป็น signature ชาไทยโรตีซันเดย์เซตชุดละหนึ่งร้อยหกสิบเก้า ตอนเสิร์ฟมานะคะได้ feel เหมือนกินโกปีเซตแบบภาคใต้เลยค่ะ ในชุดนะคะจะมีทั้งหมด สี่ เมนู ตัวแรกนะคะเป็น signature ชาไทยร้อน เขาจะเสิร์ฟคู่มากับนมข้น คนให้ละลายก่อน เสร็จแล้วก็เอาโรตีที่หอมเนยนะคะ จุ่มลงไป และส่วนตัวนะคะชอบตรงที่เซตนี้สามารถ create การทานได้หลายแบบค่ะ จะเอาโรตีมากินคู่ไอศครีม signature ชาไทย ตามด้วยวิปครีมชาไทย แล้วตามด้วย signature ชาไทยร้อนก็ได้ หรือจะเอาไอศครีมนะคะ จุ่มลงไปในชาไทยแบบนี้ก็ได้ค่ะทุกคน และในรอบนี้นะคะก็มีไอศครีมรสชาติพิเศษออกใหม่เช่นกันนะคะ มีทั้งฝรั่งสีชมพูซอเบต์ชาเขียวมัทฉะบลูเบอรี่ ช็อกโกแลตนมสดและโอริโอคุกกี้ แล้วก็มีรส signature ชาไทย แล้วก็ signature ชาไทยกาแฟ ซึ่งรวมๆนะคะทำออกมาได้เข้มข้นทุกรสชาติเลยค่ะ และก่อนกลับนะคะ แพรจัดวิปครีมชาไทย signature overload เมนูนี้นะคะหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาท เป็นเมนูแบบ take away ค่ะ เขาจะมีถ้วยใส่ให้เดินทานนะคะ สามารถทานนอกร้านได้เลยค่ะทุกคน ในแก้วนะคะจะเป็นวิปครีมชาไทยแบบเน้นๆ ราดด้วยซอสชาไทยเข้มข้น นมข้นหวาน แล้วก็ใส่ขนมปังกรอบ มีคัสตาร์ดพุดดิ้ง แล้วก็บุก brown sugar ซึ่งในถ้วยนะคะท็อปปิ้งแบบแน่นมากๆ และวิปครีมรสชาไทยเขานะคะหอมมากๆเลยค่ะ ใครอยากกินไปจัดที่ร้านสเวนเซ่นเลยนะคะ